อะไรนะ เดี๋ยวพ่อถ่ายน้องธามก่อน
มาเริ่มคลิป
สวัสดีครับด้วย
ครับวันนี้จะเป็น Point of View Time
อะไรนะ
<laughs> วันนี้จะเป็นกล้อง
ถือกล้องเองเลย
โอ้ย
ถือไปไหน
วันนี้จะไปเดินสุดหมู่บ้านนู่นเลยนะ ตอนนี้ พามาตรงนี้นี่ ตอนนี้มาซอย3เมื่อกี้อยู่ซอย1
หมู่บ้านกว้างไหม
นี่คือหมู่บ้าน
อย่าเหวี่ยงเร็วสิคนดูปวดหัว
หมู่บ้านที่อยู่
ให้เห็นหน้าน้องธามหน่อยกลับกล้องไป
จุดหนึ่ง แล้วต้องทำยังไงนะ ทำยังไงนะ
อย่าเอานิ้วบังกล้อง โอเค มะม่วงไม่มีแล้วอ่ะไม่มีบ้านไหนมีมะม่วงเลยน้องธาม โอ้แต่บ้านนี้ออกดอกอีกแล้ว จะมี
นู่นเมื่อก่อนบ้านนู้นมีอันนี้ด้วย
อะไรอ่ะ
มะม่วง
เมื่อก่อนใช่ไหม
เมื่อก่อนมีเยอะเลย ออกดอกเยอะเลย จำได้มาก่อน
นี่ไงออกดอกอีกแล้วเนี่ย
นั่นไงเห็นลูกหนึ่ง
ไหน
ไม่อยู่เนี่ย เห็นต้องสองลูกไม่รู้ใช่หรือเปล่า
น้องธามรถมาแล้วลูก
ส่วนหมู่บ้านมีเพื่อนเราที่อยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม
ใช่ชื่ออะไรนะ
โปรด
โปรดไม่เจอกันนานไหมเนี่ย2 ปีแล้วมั้งไม่เจอโปรด ปีหนึ่ง จำกันได้อยู่ไหม
ไม่ได้น่าจะ
ตั้งแต่น้องธามขึ้นอนุบาล3ขึ้นป.1แล้วเนี่ยไม่เจอกันเลย
ตั้ง2 ปีไม่ได้เจอกันอ่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึง หมู่บ้าน สุด
ท้ายหมู่บ้าน
สุดท้ายหมู่บ้านนู่นแล้ว นู่นเลยนู่น เพราะมัน
อ่ะ
นู่นเลย เอาแป๊บนึงนะ ซอยสุดท้ายซอยที่10 56
มันมีนกด้วยไหม
ตรงนี้ก็ต้องมะม่วงนะเนี่ย
ให้ดูนกสิ
อยากเลี้ยงนกแก้วอ่ะ
อย่าเพิ่งเลยเลี้ยงเราไม่มีที่เลี้ยงเขาอยู่ นกมันต้องบิน ไกลๆกว้างๆมันถึงจะมีความสุข
นอกบ้านไง
มันก็บินหนีสิ
ทำกองไว้ไงเหมือนเขาไง
จริงเหรอ
ไปวัน ถึงแค่นี้พอได้ไหม
โอเคไปเดี๋ยวฝนตกก่อน เหมือนท้องฟ้ามืดเลยน้องธามเห็นไหมทุกคนน่ะถ่ายให้เพื่อนดูสิเห็นไหมตรงนั้นน่ะมืดตื้อเลย
เดี๋ยวต้องรีบเดินกลับแล้วไป
เฮ้ยอย่าวิ่งอย่างนั้นนะทามเดินไปเดินมา
ทำไมอ๋อ
กล้องมันสั่นเพราะว่าเรายังไม่ซื้อขากล้องที่แบบดีๆมาลูก เดี๋ยวพอซื้อขาตั้งกล้องมาให้นะ แบบกันสั่น
ทำไมอ่ะ
มันจะได้ จอมันจะได้ไม่กระเพื่อมไม่สั่นไง สงสัยวันนี้เราได้นอนด้วยกันแน่ๆสองคน แต่ไม่ทำหายป่วยมาก็ดีเนี่ยไม่ปวดหลายวัน ว่าจะทำความสะอาดบ้านไหมเนี่ย โอ้
อีก1 อาทิตย์
ดู
อะไร
ที่เขาต่อหลังบ้าน ต่อข้างบ้าน
เด็ก ทำไมเด็กมาอยู่เนี่ย
นั่นสิ ลองดูหิน
แป๊บนึง พ่ออยู่กัน มา พ่อวันนี้ขอถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูป
ให้รูปให้รูป เห็นมีคนพูดนะ
เมื่อก่อนชอบบอกอะไรติดไปที่รถนะ
ยิ่งสติกเกอร์ยิ่งสติกเกอร์ แปลว่าอะไร
มันแปลว่ายิงสติกเกอร์
สติกเกอร์ตรงไหนตรงไหนของรถ
ตรงไหนของเราก็ได้ มาถึงตรงเนี้ย เฮ้ยมันกรงอะไรอ่ะ เห็นไหม
ใส่กรงแบบนั้นได้เหรอนก
เฮ้ย
ทำกรงแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ มันจะได้หนีออกมาไม่ได้ แล้วต้องมีที่สำคัญคือเมล็ดทานตะวัน ใช่ไหม หรือเมล็ดข้าวกินได้ไหม
ได้
เอาอันนี้ได้ไหมอัน เอาอันนี้ได้ไหม กิน
เม็ดแตงโมเหรอ
เม็ดแตงโมได้ไหม
ที่เป็นเม็ดที่เป็นเม็ดเม็ดอะมันกินได้หมด
ฟัก เม็ดฟักทอง
ก็ได้ เม็ดฟักทองเม็ดแตงโมเม็ดทานตะวันเม็ดข้าวโพด เม็ดถั่ว
เขาขึ้น ฟุตบาท ทำขึ้นฟุตบาทและลงฟุตบาท เพื่ออะไรก็ไม่รู้
อุ้ยของบ้านเราก็มีดอกแล้วเนี่ย ตามมาดูดิ เอาเปิดไฟทำไมลูก
ทำไมอ้าวไม่รู้
ปิด
ไม่ปิดได้ไหมอ่ะ
มันเปลืองแบตเลยนะ
ไม่รู้ ถ่ายดูอะไรก็ไม่รู้
ไปบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พูดโทรศัพท์ความรถ